ทางใต้ก็หนักนะคะ ทางเหนือก็ไม่ย่อหย่อนโดยเฉพาะที่เชียงใหม่คุณผู้ชมคะตอนนี้ส่อวิกฤตรอบใหม่นะคะ หลังจากที่ สาม วันผ่านมาผู้ติดเชื้อทะลุ หนึ่งพัน ราย วันนี้เพิ่มสูงกว่า สี่ร้อย คนค่ะ ถึงขั้นที่ว่าต้องสั่งปิดตลาดใหญ่ สาม แห่งกลางเมืองเลยนะคะ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากทางศูนย์ข่าวภาคเหนือค่ะ
ร้านค้าในตลาดวโรรสหรือกาดหลวง ตลาดเก่าแก่ของเชียงใหม่ที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าคึกคักตลอดทั้งวัน รวมไปถึงตลาดต้นลำไยและตลาดดอกไม้ที่อยู่ใกล้กันในวันออกพรรษา แต่วันนี้แทบกลายเป็นตลาดร้าง หลังมีคำสั่งปิดทั้งสามตลาดสามวันจนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ และให้พื้นที่โดยรอบเป็นเขตเฝ้าระวังสูงจากโควิด สิบเก้า เป็นเวลา สิบสี่ วัน หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างน้อย สี่สิบ คนและแพร่สู่ผู้คนที่เข้ามาซื้อสินค้า โดยเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าตลาด พร้อมตั้งจุดคัดกรองพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าไปเก็บของ และส่งสินค้าที่ลูกค้าสั่งไว้ก่อนตลาดปิดเท่านั้น ซึ่งหลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นสภาพตลาดเก่าแก่ของเชียงใหม่เป็นแบบนี้ นับตั้งแต่ปิดตลาดในช่วงโควิด สิบเก้า ระลอกแรก
มาบ่เคยเห็นครับ อยู่มาที่ประมาณจะสามสิบกว่าปีแล้ว บ่หันมาเป็นอย่างนี้เลย <laughs> มันเงียบอะครับ โลกมันติดบวยอะ <laughs>
อย่างปกติช่วงเทศกาลออกพรรษานี่
โอ้คนมันจะมาจ่ายซื้อของซื้ออย่างกับข้าวไปไปวัดไปวานะครับ
ก็ตกใจนิดหน่อยใช่แต่ว่าแต่ก็ยังดีกว่าให้มันระบาดมากกว่านี้ใช่เราจะได้คุมกันได้เพื่อโอกาสข้างหน้าจะได้เปิดขายกันได้มากขึ้น
หลังก่อนหน้านี้ต้องสั่งปิดตลาดเมืองใหม่ ตลาดค้าส่งผักและผลไม้ที่ใหญ่สุดของเชียงใหม่เป็นเวลา สิบสี่ วัน ซึ่งจะเริ่มเปิดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ หลังกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ มีผู้ติดเชื้อมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ราย และกระจายกลายเป็นคลัสเตอร์ในพื้นที่ต่างๆอีกมากมาย
กำลังเร่งที่จะฉีดวัคซีนให้กับพ่อค้าและแม่ค้าในตลาดนะครับ ก็ดำเนินการฉีดทุกวันนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านพร้อมที่จะเปิดดำเนินการได้ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ทุกท่านที่จะเปิดดำเนินการได้นอกจากจะฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยหนึ่งเข็ม จะต้องมีผลการตรวจคัดกรองนะครับ อีกหนึ่งครั้งผลเป็นเนกาทีฟหรือว่าเป็นลบนะครับ
นั่นทำให้โควิด สิบเก้า ที่เชียงใหม่ส่อวิกฤตขึ้นมาอีก โดยช่วง สาม วันมานี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะลุ หนึ่งพัน ราย โดยเฉพาะวันนี้มีผู้ติดเชื้อสูงถึง สี่ร้อยสิบสอง ราย มากที่สุดในรอบหลายเดือน ส่วนใหญ่ติดเชื้อจากคนในครอบครัวและชุมชน จนตอนนี้มีผู้ป่วยที่รับการรักษาในโรงพยาบาลต่างๆมากกว่า สามพัน รายรวมทั้งโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ซึ่งเต็มจนต้องปรับผู้ป่วยสีเขียวที่อาการไม่มากนักไปกักตัวที่ศูนย์แยกกักตัวในชุมชนของแต่ละอำเภอเพื่อให้มีเตียงว่างรับผู้ป่วยสีเหลืองมากขึ้นซึ่งวันนี้มีผู้ป่วยนับร้อยคนทยอยเข้ารายงานตัวเพื่อเข้ารับการรักษามีทั้งเด็กผู้ใหญ่หรือมากันทั้งครอบครัวซึ่งเกิดจากคลัสเตอร์ย่อยต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายเหมือนสะเก็ดไฟที่ยังลามไปเรื่อยๆ ทีมข่าวศูนย์ข่าวภาคเหนือสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน